เออทั้งสองวงเลย
ขยับเขาไม่อีกก็ได้อันเฮา
เฮียหน่อยเมื่อเอาเด้อลูกสาวเจ้าลูกไส้เจ้าผู้ใดเนี่ยไหนสาวน้อยลำเพลินโชว์ยกมือลูกสาวน้อยลำเพลินโชว์ยกมือ
จ้า
เอาไปแล้วพ่อที่ยุ่งกับไผ่
พ่อก็
อุ้งยิง
พ่อก็อยู่น้ำคายอ่อสองแล้วเนาะค่ะ
ได้อสอง
ปล่อยให้ลาไป ไปอยู่น้ำมูสา เนาะพ่อเนาะ
เอากับอีหลาตัวน้อยอยู่วงหนึ่งถึงแล้วไหนสาวน้อยเพชรบ้านแพงยกมือ เนี่ยเพื่อนว่าพอได้ว่ามีสาวน้อยมีผู้เฒ่าเฒ่าว่าแมนเดอร์พออีหลาว่าพ่อหาหมูให้แน่พอนะเออพ่อได้มีหมูเล่นเพื่อนว่า ฝากไว้น้ำศิลปินนะครับหลายๆคนหลายๆท่านที่มาเดินตามฝันเห็นความสำเร็จจากอีหลานะครับเอากับผลงานเพลงนี้เลยครับ
ค่ะ
ขนลุก คิดพ่อเพิ่นมาสมัคร มือแรก จากวันนั้นมาถึงวันนี้ครับ แล้วก็ส่งต่อให้กับทีมงานที่เดินตามฝัน
หนึ่งตาดำดำปอวุฒิมสามจบปศน ภาพจำอยู่หน้าแบบพอกลางน้องเที่ยงลำบาก ออกเดินตามฝันก็หวังสักวันให้พ้นที่สามได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนชีวิตใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำฉันทำเด็ดหมอ สามอยากนำเสียใจที่ ความฝันของทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักทุนเก็บผักเก็บมี ก็เพียงได้
ฝากเด็กน้อยตาดำๆไปเด้อพี่น้องเด้อ เจนรุ่นใหม่นะครับ อยากเดินตามฝันคุณพี่อุ๋งอิง ฝากไปในใจของพ่อแม่แม่สุขุสุคน เด็กในวันนี้
ฝนบ่ทันเศร้าอยู่พี่น้อง
คือผู้ใหญ่ในวันหน้า สวดสวดให้ศิลปินและพี่น้องครับ ลูกหลานผู้ใดเบิ่งเอาเด้อนะครับ ยืนอยู่นี่ว่ามันมาสมัครน้ำพอโจเบิดละเออเจ้าใดก็ถือว่าเป็นลูกเป็นเต้าเป็นครอบครัวน้ำกันแล้ว เบิ่งกันแย่งกันนะครับกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ก็บ่เป็นธรรมดานะครับ เพราะว่าเราทำงานเป็นทีม เราทำงานเป็นครอบครัวเดียวกันอีหลาอุ้งอิงไม่ได้ลูกเห็น น้องๆนะครับ มีอีหลาเป็นไอดอล
ค่ะดีใจค่ะ เพราะว่าตอนที่เขามาที่แรกอะความคิดหนูอะหนูบ่ได้คิดว่าหนูสิมาเด่นมาดัง แล้วก็ บ่ได้คิดว่าเจ้าของสิมาดังขนาดนี้ แล้วก็ขอขอบคุณ น้องๆเอื้อยๆเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นมาใหม่ ขอบคุณที่ เห็นหนูเป็นไอดอลคนหนึ่งว่า หนูคิดว่าหนูเฮ็ดมานี่ก็คือเฮ็ดมาดีที่สุดแล้ว สู้มาคือแบบสู้มาสุดแล้วนะคะ จนมื้อหนึ่งอ่ะหนูมีบ้านมีรถ ตั้งแต่หนูบ่มีหยังเลย หนูก็คิดอยู่ว่าเฮ็ดจั่งใดหนูจั่งสิมี จั่งสิมีคือเขาจั่งซี้ ลางเทื่อเจ้าของไปร้องเพลงตามตลาดนัดจั่งซี้ก็ก็รู้สึกว่า ถ้าถามว่าหนูอายบ่จั่งซี้หนูบ่ได้อายเลยเด้อค่ะ เพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่า เหมือนขอทานจังซี้แม้เวลาไปร้องเพลงตามตลาดนัดจังซี้แต่ว่า แต่ว่าในความคิดของหนู แต่ว่าในความคิดของหนูอ่ะหนูว่า หนูบ่ได้เป็นขอทานเพราะว่าหนูเอาเสียงล่ำเสียงร้องให้เพิ่นแลกด้วยน้ำเหงื่อน้ำแรงหนูอ่ะ แลกเสียงเพลงให้เพิ่นฟังจังซี้เพื่อได้มาสิบบาทยี่สิบบาทจังซี้หนูก็โอเคแล้วค่ะ เพราะว่าอยากทำให้ทุกคนมีความสุขบ่อยากให้มีความเศร้าค่ะในชีวิต ฮักทุกคนเด้อค่ะ แล้วก็ฮักฮักทุกคนเด้อที่เขามาใหม่ขอบคุณเด้อที่เห็นหนูเป็นไอดอล
นี่คือศิลปินที่พ่อโจบอกคนแรกว่า ไม่มีเงื่อนไข
ซึ้งมาก โชว์นี้น้ำตาไหลเลย
แล้วแต่พ่อเลย
ไม่คิดว่าจะมีเพลงนี้ด้วย
หนูพร้อมสู่พร้อมอยู่เคียงข้างพ่อเสมอไป
อย่ามาคุมเซิง อย่ามาคุมเซิง
พ่อโจก็ดีใจ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเห็นการพัฒนาของหนูแล้วก็จากมือแรก ที่มาสมัคร แล้วมาถึงทุกวันนี้ หนูมีแฟนๆหัก หนูมีอนาคตที่ดี หนูมีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทั่วประเทศและทั่วโลก ก็ขอให้ลูกรักษาคุณงามความดีไปตลอดเด้อลูกเด้อ รักษามาตรฐานเจ้าของไว้ให้ดีขึ้นให้ดีขึ้นให้ดีขึ้น อ่า
ต่อไปก็สิมี นี่ล่ะค่ะตามรอย
ส่วนศิลปินน้องๆคนอื่น สิ่งไหนที่ดีก็มองรุ่นพี่เป็นไอดอลนะลูกนะ อ่า ตั้งธงไว้ตั้งฝันไว้ แล้วก็เดินไปหาฝัน เส้นทางบางครั้งนะครับ ไม่ความสำเร็จไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกกุหลาบเสมอไป บางครั้งลูกๆอาจจะมีทุกข์ มีสุข มีเหนื่อย มีอ่อนล้า แต่อย่าลืมเป้าหมายของตัวเองที่ลากกระเป๋าออกมาจากบ้าน มาสมัครกับพ่อโจเพื่อน ให้คิดว่าเจ้าของมีความฝันแล้ว ให้ทุกคนสู้เด้อลูกเด้อ ตั้งใจเอา แล้วมันยากมากที่จะแบบโอกาสเหมือนแบบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ฉะนั้นคือทุกคนไม่ใช่ว่าหนูไม่มีโอกาส ทุกคนมีโอกาสเบิด อ่า ทุกคนใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ลูก แล้วก็มันฝึกฝน มันเรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ไม่มีนักกีฬาท่านไหน ไม่มีนักกีฬาคนไหนเข้าเส้นชัยโดยไม่ผ่านการฝึกฝน ฉะนั้นคือทุกคน ตั้งใจฝึกฝน ตั้งใจพัฒนาเรียนรู้เปิดใจอย่าปิดกันเจ้าของนะลูกนะ หักแพงแบ่งปันกันสุขุสุคน หอบฝันมาหลังห่านให้แฟนๆได้สนับสนุนศิลปิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
เดี๋ยวจะเข้าไปส่ง